โอ้โห วันนี้ผมกลายเป็นมด อย่างแรกที่คิดคือ ทำไมตัวมันเล็กจัง เดินไปไหนมาไหนก็ชนแต่ก้อนหิน เฮ้ย นาย หลีกหน่อยสิ ผมตะโกนใส่ก้อนหิน แต่ไม่มีใครได้ยิน สิ่งที่สองที่คิดคือ อาหาร กลิ่นน้ำตาลนี่มันยั่วยวนจริงๆ ตามเพื่อนมดไปเลยดีกว่า พอไปถึงแหล่งน้ำตาลเท่านั้นแหละ โอ้โห แย่งกันกินนัวเนีย นี่นี่ แบ่งๆ กันหน่อยสิเพื่อน ผมพูดแต่เพื่อนมดไม่สนใจ สิ่งที่สามที่คิดคือ งาน ต้องแบกอาหารกลับรังอีกแล้วเหรอเนี่ย หนักชะมัด แล้วทางเดินก็ยาวเหลือเกิน โอ้ย เมื่อยแล้วโว้ย ผมบ่น แต่ไม่มีใครฟัง สรุปแล้วการเป็นมด 1 วันนี่มันเหนื่อยกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แถมยังต้องแย่งอาหารกับเพื่อนอีก แต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะ ได้ผจญภัยในโลกใบจิ๋ว แถมยังได้รู้ว่าชีวิตมดนี่มันก็ไม่ง่ายเลยจริงๆ แอบสงสารมดขึ้นมาเลยเนี่ย สงสัยต้องกลับไปดูแลบ้านช่องให้ดีๆ เผื่อวันไหนโดนแปลงเป็นมดอีก จะได้มีเสบียงตินไว้เยอะๆ เพราะรู้แล้วว่าการหาอาหารของมดมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดไหน